สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ท่านครับวันนี้ผมอำพรพเจริญมีรถแชมป์454 YTO มานำเสนอ1คันครับตัวนี้มีไบมีดด้านหน้านะครับแล้วก็ผานหลังนะตัวนี้แชมป์454 YTO นี่เป็นรถที่หายากมากครับตัวนี้เป็นเกียร์ saddle นะครับเป็นเกียร์ torque แล้วนะครับนะราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 255,000 บาทครับส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับด้านหลังเป็นผาน6ใบ24นะครับ สะดือก็ไม่เคยปั่นเลยครับตัวนี้ครับนี่ครับ ดูใกล้ๆเลยครับข้างหลังน็อตหัวน็อตยังขาวโบ๊ะเลยนะครับ ตัวนี้ล้างน้ำแล้วขายเลยครับ ราคาไม่แพงครับ 255,000 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับนะเบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับนี่ครับ 081-365-5997 ครับ 081-605-237 เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า200คันนะครับนี่ครับมีเยอะแยะมากมายเลยด้านนู้นก็เยอะครับ เอาโลตัสแล้วขับดูครับ วันนี้มีโรตารี่มีผานมาวางนะครับก็คือ มันจะวนไม่ได้นะโอเคในหลังดูสายพานจะหย่อนนิดนึงครับเพราะว่ารถล้างน้ำขายเลยก็เป็นแบบนี้แหละครับ ไปเลยนะครับสภาพแบบนี้ก็ 255,000 บาทท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะผมอำพรไทยเลินยินดีต้อนรับทุกท่านครับเอาถอยยาวมาครับวันนี้วนไม่ได้ครับ ครับสายพานมันจะหย่อนหน่อยครับเดี๋ยวผมตึงให้นะ รถเพิ่งมาลงเมื่อวานนี้ครับ เอาเดินหน้าไป ครับ สภาพแบบนี้ก็ 255,000 บาทครับรถตัวนี้ผมพลิกแผ่นดินหาเลยครับหายากมากแล้วขายไวมากครับ รุ่นนี้ครับ ผาน6ใบ24นะครับ โอเคพอระวังเสาด้วย พอ วันนี้วนไม่ได้นะครับมันมีผานอยู่นี่นะ